ทองคำนิวยอร์กดุดัน 5 วันติดต่อกันไม่ทิ้งกำไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ เพราะว่ากันยายนเข้าสู่ช่วงของการที่จะตัดสินใจกระดอกเบี้ยลงสลึงหนึ่ง จับตามอง 3,505 ถูกทำลายหรือไม่นะครับท่านผู้ชมครับ ราคาทองคำนิวยอร์กสหรัฐในคืนที่ผ่านมาก็ต้องกลับไปดูสัญญาณตัวนี้เพราะมันเป็นแรงส่งให้เกิดปัจจัยบวกในการลงทุนทองคำในซีกโลกของตะวันออกสำหรับเช้าวันนี้กันเลยนะครับ คือมันเป็นการซื้อขายวันแรกของอเมริกานะครับ ผลก็ปรากฏว่าเป็นยังไงขึ้นนะสิครับนะฮะ ราคาทองคำเมื่อคืน gold spot ที่นิวยอร์กสหรัฐนั้นขึ้น 34 เหรียญ37 เซนต์ต่อออนซ์นะครับ และขึ้นมาปิดที่ 3,477 เหรียญ56 เซนต์ขึ้น 5 วันติดกันฮะ gold spot ที่นิวยอร์กเนี่ยขึ้น 5 วันติดกันรวมกันเท่าไหร่รู้ไหมฮะ 104 เหรียญ79 เซนต์ต่อออนซ์เท่ากับบวกมาถึง 3.3% สวยฮะขนาดจบสิงหาคมเป็นทองคำรายเดือนที่ดีที่สุดในรอบ 4 เดือน จบสัปดาห์สุดท้ายของสิงหาคมเป็นราคาทองคำที่ขึ้นต่อเนื่อง 2 สัปดาห์ติดต่อกัน เข้ามาวันแรกของกันยายนทั้งๆที่เป็นวันแรงงานของอเมริกานะครับปริมาณการซื้อขายทองคำน่าจะเงียบเหงากลับไม่เงียบเพราะอะไรฮะ เพราะเข้าสู่เดือนกันยายนแล้ว และเป็นกันยายนที่ทั่วโลกกำลังจับตามองนะครับว่าตกลงแล้วธนาคารกลางสหรัฐนั้นจะมาตามนัดอย่างที่ทุกคนกำลังอยากจะให้นัดเกิดขึ้นไหม คือนัดลงดอกเบี้ยครั้งแรก 0.25% หลังจากที่ตรึงกันมานานพอสมควรนะครับ ดังนั้นถ้าถามท่านผู้ชมนะครับนะฮะว่าขณะที่ทองในเอเชียสำหรับเช้าวันนี้มันทำลายสถิติไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่า gold spot เมื่อคืนอยู่ที่ 3477.56 เหลืออีกแค่ 20 กว่าเหรียญถ้าเป๊ะๆก็ประมาณ 23 เหรียญจะทำลายสถิติเดิมคือ 3,505 ดอลลาร์ ถามท่านผู้ชมนะครับว่า ทองคำโลก นิวยอร์กสหรัฐ คืนนี้ ทำลายสถิติ new high เนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ส่งนะครับ ส่งเลยนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าคืนนี้นะครับตามราคาซื้อขายของนิวยอร์กสหรัฐในคืนนี้ก็คือ 2 กันยายนนี่นะฮะท่านผู้ชมคิดว่าราคาทองคำในตลาดโลกที่นิวยอร์กเนี่ยจะทำลายสถิติเดิมเรียบร้อยเลยนะครับถามท่านผู้ชมว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ ถ้าใครคิดว่าเป็นไปได้พิมพ์มาเลยฮะเป็นไปได้หรือ possible ก็ได้พิมพ์คำไหนก็ได้ แต่ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็พิมพ์ว่า impossible หรือว่าเป็นไปไม่ได้ก็ส่งมานะครับเอาเข้าจริงต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าขณะที่ทองคำที่ไล่ขึ้นมาถึง 5 วันติด 3.3% หรือว่า 104 เหรียญ79 เซนต์เนี่ยนะครับเห็นไหมคือถ้า 5 วันเฉลี่ยวันละเท่าไหร่ตีสักประมาณ20-25 ดอลลาร์เนี่ยนะฮะแค่ 3,505 ก็ไม่ใช่อะไรฮะปราการด่านสุดท้ายที่จะดันรอบนี้นิวไฮเกิดขึ้นเพราะห่างมาแล้วถึงเวลาประมาณถึง 4 เดือนกว่าๆติดต่อกันนะครับขนาด Gold Future ในคืนที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหมในที่สุดมันก็เกิดขึ้นจนได้เห็นไหมฮะว่าในที่สุดราคาของ Gold Future ก็คือสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่เกิดขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อคืนนี้คือ 3,547 เหรียญ70 เซนต์นะบวกขึ้นมา 31 เหรียญ60 เซนต์ 0.9% แล้วสถิติเดิมของ Gold Future ใช่ไหมครับก็คือราคาเท่าไหร่ 3,534 10 เซนต์สถิติใหม่ 3,547 เหรียญ 70 เซนต์ แล้ว Gold Future สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมา แล้ว Gold Future ขึ้นพร้อมกันเท่าไหร่รู้ไหม5วันติดต่อกัน 130 เหรียญ 20 เซนต์เกือบ 5%ครับ ส่วน gold spot นี่ขึ้น 5 วันติดต่อกันเท่าไหร่เมื่อกี้บอกไปละ 104 เหรียญ แต่ Gold Future 5 วันติดต่อกัน 130 เหรียญนะฮะ แรงส่งคิดเหมือนกันทั่วโลก คิดเหมือนกันเลยครับว่าอะไรฮะ ก็จะลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายน คือนาทีนี้เนี่ยไอ้เจ้าตัวเลขต่างๆที่เป็นทั้งเงินเฟ้อผู้บริโภคทั่วไปเงินเฟ้อผู้ผลิตสินค้ารายจ่ายส่วนบุคคลชาวอเมริกัน ทุกอย่างประกาศในสัปดาห์ที่ผ่านไปหมดแล้ว และโดยส่วนใหญ่นี่นะครับขึ้นตามคาดกับขึ้นน้อยกว่าคาด มันก็เป็นฐานขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วถูกไหมฮะพอตัวเนี้ยแล้วยิ่งการประชุมของแจ็คสันโฮลจำได้ไหม ประธานธนาคารกลางสหรัฐเจอโรมพาวเวลแกพูดว่าไงฮะแกก็บอกว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการตีข้อความการส่งสัญญาณที่ชัดที่สุดว่าเขาเริ่มเปิดโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นไอ้4ตัวปัจจัยสัญญาณเนี่ยในสัปดาห์ที่แล้วทั้งหมดเนี่ยมันถึงหนุน ความคิดความเชื่อมั่นว่าตกลงน่าจะลงดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนถึงได้ลากทองคำขึ้นมา5วันติดต่อกันนะครับแต่อยากก็ฝากเตือนกันนิดหนึ่งว่าถ้าสมมติเนี่ยนะฮะกว่าจะถึงวันที่ประชุมในเดือนกันยายนวันไหนไม่บอกไปดูกันเอาเองแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยนะฮะมันจะมีการทำกำไรโชคนิดๆนี่เนี่ยก็เป็นไปได้นะครับเพราะ5วันติดกันแล้วแล้วมันใกล้ new high เข้าไปเรื่อยๆแล้วนะครับคือบ้านเราถ้าใกล้ new high แบบรูปบาทต่อบาททองคำเนี่ยอีก 1,100 บาทต่อบาททองคำนะฮะแต่ถ้าของนิวยอร์กเนี่ยอีกแค่23 ดอลลาร์ไม่ได้ใกล้ไกลเลยครับสมมติว่าดีดคืนนี้คืนเดียวขึ้นไปเนี่ย30 20 ก็ได้เห็น gold spot เนี่ยเรียบร้อย new high แน่แต่ว่า gold future เขาดีดไปแล้วเป็น new high เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะสัญญาณของทองคำที่เห็นอยู่อย่างนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้ทุกคนกำลังมองว่ามันน่าสนใจมากๆสำหรับเรื่องของการที่เราจะเข้าไปดูครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยในเรื่องของ การลงทุนทองคำที่ให้ผลตอบแทนจนถึงขณะนี้ กว่า 33% ของ gold spot แล้วนะฮะส่วนทองคำไทยเกือบ 26% เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ